แค่บอกว่า เอ้ปู่พญานาคโอ้ยใครโทรมาเลยเดี๋ยวมึงโทรมาตอนนี้เด้อ
จ้ะอันนี้ก็คือนักข่าวค่ะ นักข่าวไม่รู้มาอะไรเต็มไปหมดเลย
ไปหมดเลยครับ
จ้ะ ลานปูด้วยแบกกล้องใหญ่ด้วย
อืมไม่มีอะไรนะหรือมีอะไร
เสื้อก็แปดสองเจ็ด
เหนือเหนือเต็มๆเลยครับมาทำอะไรเนาะ นี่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 ทำอะไรกันเนาะ
ขอให้เขามาดีเถิด เขาก็เหมือนเรานั่นแหละเนาะ
ห้ามเอ่ยทั้งนั้นนะครับว่าอะไรคืออะไรเดี๋ยวเราพูดออกไปเราจะผิดทางด้านกฎหมายนะครับ อืม
เอาผิดอะไรก็เขาก็เป็นนักข่าว
ใช่
เราก็เป็นยูทูบเบอร์
เราบอกเราถ่ายภูเขา ใช่ไหมแม่ เออเราถ่ายภูเขาตอนนู้นเราก็ถ่ายปู่ปาริจิตนาคราช
เอ อ ถ่ายภูเขาถ่ายปู่ปาริ่กิตแต่ว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นไงมันก็เลยติดเออ
ใช เขาอยู่ตรงนั้นก่อนเนาะ อ่ามันก็เลยติดเขาเนาะ
มันก็เลยติดเขาไง
ใช่ เราอย่าบอกว่าไปถ่ายเขาเนาะ
เออ
เราถ่ายปู่ปาริจิตของเราเนาะ
เราก็ถ่ายธรรมชาติ
ใช่
นะครับ
เนาะ
ธรรมชาติภูหลวงแล้วก็ลาน ลานลาน
ลานปู่ปาริจิตเอ้ยลานแม่สารพี
ลานปู่ปาริกิตอยู่ตรงนี้ลานแม่โสระพีเรา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
นี่ก็อะไรเนาะเนี่ย อะไรจะมีประเด็นอีกเนาะ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
มีประเด็นอะไรก็เอฟ ซี ก็บอกด้วยนะครับ ถ้าติดตามดูข่าวช่องนู้นช่องนี้ก็
ท้องฟ้าก็สวยค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับว่า
เสียนปู่ก็สวยมากเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ บอกประเด็นเราก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นเนอะถ้ามาดีเราก็ดีใจด้วยเนาะช่วย
อืม
ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
คุณ กิม อาดานะครับนักข่าวเอาพวกมาทำหน้าที่เป็นข่าวไม่ คุณ อันนาเบลเดี๋ยวนี้เอาน้องน้ำแข็งมาอ่านข่าว คุณอันนาเบลด้วยครับเพิ่มยอดวิว
ครับ
คุณการชนะไม่มีข่าวฟัง
อ๋ออ๋อ
คุณกาญจนาปล่อยเขาไป คุณการชนะคุณ
นักข่าว
กินข้าว
อ๋อมีสองช่อง
ตอนนักข่าวข่าวมาเพิ่งกำลังทานข้าวเมื่อกี้เลยครับไม่ได้ปิดแมสแต่มาทานข้าวถ้าไม่ปิดแมสแล้วไม่เห็นจะทานข้าวเต็มเลยครับคุณอันเบลครับมาแล้ว ไม่มีข่าวทานครับคุณกาญจนาครับ
ให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะเที่ยงพอดีเลย ก็จะเป็น เที่ยงวันทันเหตุการณ์
เข้ามาแล้ว
เที่ยงวันทันเหตุการณ์
กดไลค์กดแชร์ นี่นะครับ
นี่ครับ ตอนเจอกับน้ำนี้ครับ
พี่หมอเป็นข้าวผัดกะเพราเหรอครับ
ผักอะไร
ครับ คุณชอบเพลินนะครับ ก็
บาต้นหยิบมาให้เมื่อกี้
กด มา ส่งกำลังใจมาให้กดไลค์ให้แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็ตามเก็บนะคะภาพบรรยากาศนะคะของเราก็จะตาม
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศยามเที่ยงของวันนี้นะครับ
วิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับเบนนะคะ
วิ่งไปแล้วค่ะ <coughs>
ขอบคุณนะคะฝากชมคลิปเบนด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ